พกเมียมาด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยเหรออ่ะแหมมาแค่เนี้ยพกเมียมาด้วยอ่ะพกเมียมาด้วยพกกะทิมาด้วยนะ พกเมียมาด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยเหรออ่ะแหมมาแค่เนี้ยพกเมียมาด้วย วันนี้แม่ไม่ได้พกเมียมาอย่างเดียวนะ แม่พกอะไรอะไรมาเยอะแยะเลยข้างหน้าแม่เนี่ยเต็มไปหมดเลย วันนี้แม่มาในเมนูต้มข่าปลาสลิดไอ้ต้มข่าปลาสลิดเนี่ยคนสงสัยมันเป็นเมนูอะไรนะจะกินได้เหรอลูกค้าเคยถามแม่ว่าแม่ไอ้ต้มข่าปลาสลิดเป็นยังไงต้มข่าปลาสลิดมันเป็นเมนูโบราณเมนูที่คนสมัยก่อนเนี่ยเขาทำกันแต่คนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะลืมลืมไปแล้วไม่ค่อยรู้จักเพราะว่าบางคนต้มไม่เป็นจะเหม็นคาวคำว่าปลาทุกคนคิดว่ามันต้องเหม็นคาวแน่นอนบางคนก็เอาไปทอดไปทอดแล้วก็แข็งเกินเอ๊ะกะทิมันก็ไม่เข้าไปในเนื้อปลาปัญหาเยอะมากต้มข่าปลาสลิดเนี่ยมันต้องครบเครื่องแม่บอกเลยต้องครบเครื่องหนุกต้มข่าไก่ไม่ครบเครื่องไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูซิว่าวัตถุดิบของแม่เนี่ยอะไรเป็นวัตถุดิบหลักอะไรเป็นวัตถุดิบรองอะไรมีก็ได้ไม่มีก็ได้อะไรที่ต้องควรมีเดี๋ยวมาดูกันเลยจ้าต้มข่าปลาสลิดจะไม่มีปลาสลิดก็ไม่ได้วันนี้แม่เลือกปลาสลิดไซส์กลางไซส์นี้ก็ประมาณหกตัวโลเจ็ดตัวโลอันดับต่อไปเครื่องต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมผักชีผักชีฝรั่งจากนั้นส่วนผสมตรงนี้หนูดูส่วนผสมตรงนี้นะใบมะขามอ่อนจะได้ความเปรี้ยวจากใบมะขามอ่อนมันทำให้รสนวลและกลมกล่อมแต่ถ้าจะให้มีอารมณ์ร่วมในการกินมากขึ้นหนูใช้หัวปีร่วมกันไปด้วยเห็ดหนู
Okay.
Okay.
จะใช้เห็ดฟางหรือเห็ดนางฟ้าก็ได้แต่ถ้าหนูมีไม่ครบตรงนี้หนูจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้วันนี้แม่ทำให้หนูดูแม่เลยจะทำให้มันครบเครื่องเลยจริงๆจากนั้นได้ส่วนผสมตรงนี้หมดแล้ววัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือกะทิวันนี้แม่เลือกใช้กะทิอัมพวาเพราะว่ามันขาวข้นหอมและมันกำลังดีเหมือนกะทิคั้นสดเลยลูกจากนั้นหนูมาดูเครื่องปรุงเครื่องปรุงของแม่ก็จะมีน้ำปลาน้ำตาลมะพร้าวมะขามเปียกแล้วก็พริกอันนี้พริกปั่นจินดาเขียวแดงหนูจะปั่นหนูจะซอยหนูจะโขกจะอะไรก็แล้วแต่ใช้ตัวนี้ส่วนอันนี้พริกทอดพริกทอดอันนี้ก็คือเวลาเราต้มเสร็จแล้วเราประดับให้มันสวยงามหรือว่าจะทำให้มันสีสันสวยตัวนี้ช่วยได้อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือมะนาวแม่ใช้ส้มมะขามแล้วมะขามเปียกแล้วที่เขาเรียกกันเนี่ยทำไมแม่ต้องใช้มะนาวอีกบีบมะนาวทิ้งท้ายไว้นิดนึงเพิ่มความหอมอันนี้คือเคล็ดลับดีๆจากแม่
Okay.
Okay.
ต้มข่าปลาสลิดเนี่ยถ้าจะให้น่ากินเนี่ยกะทิที่ต้องใช้เนี่ยนะจะต้องขาวสวยเลยนะเนี่ยสวยเหมือนแม่นะกะทิต้องขาวนวลสวยนะลูกนะต้มข่าปลาสลิดเนี่ยมันมีส่วนผสมของสมุนไพรไทยเยอะแยะเลยมันดีต่อสุขภาพอีกเรื่องหนึ่งปลาก็ดีต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นเมนูนี้เป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพแน่นอนงั้นเดี๋ยวเราไปทอดปลากันเลยลูกแต่ก่อนที่จะทอดปลาเราต้องบ้างปลาก่อนนะลูกมันจะได้สุกง่ายๆเห็นไหมโอ้ปลาของแม่ตัวกำลังดี เนี่ยหนูก็บั้งอย่างนี้นะลูกบั้งให้มันถึงกระดูกนะลูกเวลานั้นแล้วมันจะได้สุก
Okay.
สุกง่ายๆไส้มันจะได้ไม่แดง
Okay.
ทิ้งปลาลงกระทะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมอย่างอื่นทำคู่กันไปเราไปหั่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรเราไปเด็ดทุกอย่างเตรียมไว้เวลามันจะพอดีกันเดี๋ยวปลาสุกเราก็ได้ต้มกะทิพอดีเลยไปเดี๋ยวไปดูกัน เรียบร้อยตรงนั้นแล้วเราหันมาตรงนี้เรามาเตรียมนี่เครื่องข่าตะไคร้อะไรนี่อ่ะหนูก็ตีตะไคร้นะให้มันออกกลิ่นนิดนึงนะตีกับครกเนี่ยแล้วหนูก็ทำท่านี้เนี่ยมันแตกเติกอย่างนี้ไม่เป็นไรนะลูก ตะไคร้แม่ก็ใช้ตะไคร้บ้านเห็นไหมโอ้ไม่ต้องห่วงหรอก นี่ ข่าอ่อนเหมือนที่แม่บอก ข่าเรียบร้อยแล้ว อันนี้ใบมะกรูด จริงๆแล้วต้มข่าเนี่ยต้องใช้ใบมะกรูดอ่อนๆยอดตรงนี้ยอดอ่อนของมันเลยนะที่มันออกแบบ แม่อยากจะไปเด็ดให้หนูดูจังเลยบ้านแม่มีเยอะใบมะกรูดอ่อนๆน่ะไอ้ตรงยอดอ่อนๆที่มันเขียวอ่อนๆน่ะที่มันเป็นยอดทิ้งขึ้นไปน่ะหนูเด็ดตรงนั้นมาได้เลยตัดตรงนั้นมาได้เลยมันกินได้เลยนะต้มข่าเนี่ยมันสามารถกินได้ทุกส่วนของการเป็นส่วนผสม ใบมะกรูดเสร็จแล้วก็ผักชีฝรั่ง เห็ดนางฟ้า ในส่วนของหัวปีเดี๋ยวเรามาดูว่าทำยังไงไม่ให้หัวปีดำแม่เคยทำไปให้หนูดูแล้วหนูใส่เกลือลงไปมะขามเปียกลงไปในน้ำนะลูก ส่วนผสมต่างๆแม่รวมอยู่ในนี้หมดแล้วนี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดผักชีฝรั่งอันนี้ใบมะขามอ่อนเห็ดนางฟ้า หอม หอมไม่หอมดมเอา กระเทียมหอมแดงกับกระเทียมหนูก็ทุบบุบๆมาหน่อยนะลูก
Okay.
ส่วนผสมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูซิว่าปลาแม่สุกหรือยังปลาเนี่ยหนูจะทอดแข็งไม่ได้นะลูกทอดพอได้สุกลูกเดี๋ยวเพราะมันมาต้มอีกเดี๋ยวกะทิมันเข้าไม่ถึงในตัวปลามันทำให้ปลาไม่นุ่มไปดูกัน อ่ะในส่วนของปลาหนูเหลืองแค่นี้พอนะลูกเนี่ยอ่ะหนูดูไม่ต้องแข็งจนเกินไปถ้าเราแข็งจนเกินไปเนี่ยกะทิมันเข้าไปไม่ถึงเนื้อปลามันทำให้เกิดความกระด้างและไม่นุ่ม ปลาก็ได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการแกะปลาสลิดกันเนาะแม่จะแกะปลาสลิดให้ดูช่วงเนี้ยคนหันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นเลือกกินอาหารกันมากขึ้นบางคนน่ะไม่ยอมกินเมนูต้มข่าปลาสลิดของแม่คิดซะว่ามันใส่กะทิก็กลัวจะอ้วนลูกแต่แม่บอกเลยว่าถ้าหนูเลือกกินอย่างเงี้ยหนูจะพลาดเมนูอร่อยอร่อยไปเลยนะลูกอย่างเมนูเนี้ยก็มีส่วนผสมของกะทิก็จริงนะแต่ถ้าเรากินในปริมาณที่มันพอดีมันก็จะดีต่อสุขภาพของเราหนูไม่ต้องกังวลเลยนะเรื่องการกินกะทิอ่ะว่าจะไม่ดีต่อสุขภาพทุกอย่างอ่ะมันขึ้นอยู่บนความพอดีแล้วมันจะดีแน่นอนลูก เรามาต้มข่าปลาสลิดหรือต้มขิดปลาสลากันเลยนะจ๊ะ ต้มขิดปลาสลาว้าว นี่อันดับแรกเลยเราต้องใส่กะทิลงไปก่อนแม่เลือกใช้กะทิอัมพวาอืมอัมพวานะก็มีแต่อะไรดีๆอัมพวาเนี่ยนะมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนี่แม่ก็คนอัมพวาดูสิเนี่ยสวยงามนะใส่ลงไปลูกกะทิอัมพวาขาวข้นหอมหอมมันดีเขาคั้นแต่สิ่งดีๆจากกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์นะลูกมันดีตรงที่ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทานด้วยเชื่อแม่นี่ดูดูนะลูกนี่มันไม่เป็นฝักมันไม่เป็นก้อนเวลาเราคนไปแล้วนี่
Okay.
หนูอย่าเปิดไฟแรงนะลูกหนูต้องคนคนให้หัวกับหางมันเข้ากันอย่างนี้
Okay.
สังเกตไหมสีขาวนวลนี่ดูดูสี แม่ดมให้ดู หอมอ่ะหอมจริงๆนะมันเข้มข้นอ่ะบางที่หนูสังเกตนะบางอย่างหนูสังเกตบางตัวหนูสังเกตว่าหัวไปทางนึงหางไปทางนึงอันนี้มันมาพร้อมกันอย่างนี้มันนัวอย่างนี้เลยแม่บอกแล้วอัมพวานะก็มีแต่สิ่งดีๆดูแม่สินี่สวยด้วยอร่อยด้วยหลังจากที่เราใส่กะทิลงไปแล้วจากนั้นหนูใส่เครื่องไปเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรเนี่ยใส่ลงไปพร้อมๆกัน ทุกอย่างใส่พร้อมกันได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมวัตถุดิบหลักเราอะปลาสลิดน่ะมันสุกแล้วนี่ถ้ามันยังไม่สุกหนูต้องเลือกใส่เป็นขั้นตอนใช่ไหมแต่อันนี้มันสุกเรียบร้อยแล้วแม่ก็เลือกใส่ลงไปเลย ยกเว้นใบมะขามใบมะขามหนูใส่ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะต้มข่าปลาสลิดเนี่ยมันจะไม่เหมือนต้มข่าอย่างอื่นนี่ใส่ลงไปนะ ปรุงรสเลยลูก ใส่น้ำปลาลงไป หนูใส่เผื่อปลาสลิดด้วยนะลูกเดี๋ยวเผื่อปลาสลิดมันจะ มีรสเค็ม มะขามเปียกใส่ลงไป แต่หนูต้องคอยคนนะใส่คนลงไปอือเนาะ น้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไป ต้มข่าปลาสลิดเนี่ยมันมีรสชาติที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอย่างหนึ่งคือมันต้องมาสามรสเค็มนิดๆเปรี้ยวแล้วก็หวานมันจะนัวๆนะไม่ใช่ดันกันแรงนะเพราะฉะนั้นเอ๊ะทำไมต้องใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลลงไปเลย เสร็จแล้วหนูหาฝาปิดนิดนึงนะลูกอันนี้คือเคล็ดลับหัวปีจะได้ไม่ดำลูก เดือดแล้ว ปิดมากเลยไม่ปิดแต่ก็ได้ใส่ปลาสลิดลงไปลูกว้าว เรียบร้อยแล้วต้มข่าปลาสลิดของแม่ ใส่ใบมะขามลงไปนะลูกใบมะขามอ่อนเมื่อกี้นี้อันเนี้ยมันมีเสน่ห์ตรงนี้แหละรสชาติมันนัวมันกลมกล่อมนอกจากจะได้ความเปรี้ยวของมะขามเปียกแล้วได้ความเปรี้ยวของอันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปได้ความเปรี้ยวจากมะนาวซึ่งมันจะได้หอม จากนั้นหลังจากที่เราใส่ไอ้นี่ลงไปเรียบร้อยแล้วหนูดูความนัวของกะทินี่นะหนูดูไม่เป็นฝักเลยเป็นเนื้อเดียวกันมันไม่มันจนเลี่ยนหรืออะไรอย่างนั้นนะมันมันนัวกำลังดีเลยหอมที่แน่ๆคือหอม แม่ไม่อยากพูดเยอะแต่รู้แต่ว่ามันดีมากเนี่ยคือมันดีเลยอ่ะนี่นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราปิดไฟเรียบร้อยแล้วเราปรุงด้วยมะนาวไปอีกหนึ่งช้อนนี่ ปรุงน้ำมะนาวลงไปเลยนะลูกจากนั้นใส่พริกลงไปนี่ ดูนะอือ สวยงามตามท้องเรื่องอ่ะบอกเลย อ่าพริกแห้งทอดหนูกำลงไปอย่างนี้นิดนึงให้มันแตกนิดนึงนี่นะ จากนั้นใส่ผักชีลงไปเลยลูก เห็นไหมเมนูนี้ของแม่สมุนไพรไทยเยอะแยะเลย ไม่ต้องกลัวอ้วนนะลูกถ้าเรากินในปริมาณที่มันพอดีไม่เยอะเกินไปนี่นี่นี่
ว้าว
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยจ้าว่าต้มข่าปลาสลิดต้มขิดปลาสลาของแม่เนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงหอมมันเข้มข้นขนาดไหนจากกะทิอัมพวาของแม่นี่แม่ไม่ได้อวยนะนี่หนูดูดูความเข้มข้นเป็นเป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้เลยมันไม่แตกมันมันไม่มันไม่มีหัวไปทางหางไปทางอย่างนั้นไม่ใช่ บางอันมันจะแตกมันแล้วแบบว่ามันมันจะลอยเยิ้มนี่ไม่ใช่อันนี้มันนัวอยู่ในนี้อยู่ในน้ำมันนี่ เอาเลยนะโอ้ย ตักแล้วน่ากินจังเลยว่ะ น้ำยาจะใหญ่ น้ำยาจะใหญ่ อืม อืมรสชาตินี่ใช้ได้เลยคือมันดีอ่ะแม่ไม่รู้จะพูดยังไงคืออยากให้หนูได้มาสัมผัสเหมือนแม่คือรสชาติมันเข้มข้นกลมกล่อมกำลังดีหอมมันจากกะทิแท้มันดีจริงๆขอพูดเลยว่ามันใช่เลยมันใช่จริงๆนะคือมันอร่อยหนูไม่ต้องกลัวนะลูกเหมือนที่แม่บอกว่าคนส่วนใหญ่แล้วกลัวกินกะทิแล้วอ้วนอันนี้ไม่ต้องกลัวหนูไปให้สุดแล้วสุดได้จริงๆรสมันจะมาแบบเค็มหวานเปรี้ยวเนี่ยแล้วก็มีเผ็ดปลาแรมปลาแรมมันไม่เผ็ดเยอะเหมือนต้มยำมันนัวจริงมันนัวลิ้นจริงๆหนูทำแบบนี้เลยนะตามสูตรของแม่รับรองหนูไม่ผิดหวังแน่นอนกะทิอัมพวาหาซื้อก็ง่ายนิดเดียวนะลูกหาซื้อไม่ยากเลยมีขายที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปร้านค้าใกล้บ้านนะลูกแล้วก็ช็อปออนไลน์ได้เคล็ดลับดีๆจากแม่ไปแล้วแม่ขอฝากนิดนะลูกกะทิอัมพวาเนี่ยข้าวขาวข้นหอมมันดีคั้นแต่สิ่งดีๆจากกะทิ
Okay.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วได้สูตรดีๆไปแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้แม่ด้วยนะอย่าลืมนะสาวงามบ้านอัมพวาคนนี้จะไปแล้วนะลูกสาวงามบ้านอัมพวา งามแน่นอนอัมพวามีแต่สิ่งดีๆที่คุณต้องลอง